สวัสดีครับวันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว กันชนหลังนะครับ จาก Boom Racing นะครับ แต่ว่าตัวฉลากเขาเขียนว่า KUDU นะครับ KUDU ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับของ Boom Racing ที่ทำมาสำหรับรถสเกลนะครับแล้วก็จะเป็นวัสดุ แล้วก็ดีไซน์ที่มีคุณภาพสูงนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกันชนโลหะนะครับซึ่งเอาไว้ใส่กับตัว BRX ตัวนี้ตัว 88 นะครับหรือว่า 109 นะครับหรือว่าตัว BRX02 ที่เป็นตัว Land Rover นะครับ สามารถที่จะใส่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็จะยึดติดกับ กันชนด้านหลังนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับตัว 88 หรือ 109 เนี่ยซีรีส์ 3 เนี่ย เวลาจะติดกันชนตัวนี้ต้องเอาตัว ห่วง 2 อันเนี่ยเอาออกนะครับ เพราะว่ามันจะใช้น็อตรูเดียวกันนะครับแล้วก็ ในตัวนี้เนี่ยก็จะมีเหล็ก ตีนไก่มาให้ด้วยนะครับ เหล็กตีนไก่สีเงินนะครับแล้วก็มาแปะนะครับมันก็จะเหมือนนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่มีก็คือจะเป็นตัวเกาะนะครับไว้ลากเรือนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวกันชนของ ตัวแลนเนี่ยก็จะมีตัวรู4รูนะครับตรงนี้เอาไว้สำหรับลากเรืออยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะอาจจะอยู่ด้านบนนะครับแต่สำหรับตัว กันชนตัวนี้เนี่ยมีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ ลดระดับลงมาอยู่ด้านล่างนะครับเวลาลากมันก็จะได้เป็นแนวขนานนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีน็อต M2 มาให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับการยึดกับกันชนนะครับ ก็ เวลาเปิดประตูก็เวลายึดเสร็จเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดท้ายได้เลยนะครับสบายๆนะครับเพราะว่าเขาเว้ามาให้นะครับเป็นตีนไก่มา ก็ สวยงามนะครับเวลาใส่ก็กันชนก็คือใส่ซ้อนกับกันชนที่มีที่ติดอยู่กับตัวรถเนี่ยได้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดกันชนชิ้นนี้ออกนะครับใส่เข้าไปเลยนะก็เป็น double เลยนะครับ double ก็จะ ป้องกันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ เหลือเฟือนะครับ ก็อันนี้ก็คือรหัสสินค้าก็คือ BRX020080 นะครับ เป็นกันชนหลังนะครับ แถมด้วยเหล็กตีนไก่หรือว่าภาษาฝรั่งเรียกว่า Diamond Plate ด้วยนะครับ ก็ ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ แข็งแรงมากเลยนะ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม 5 ช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้าชิ้นไหนเนี่ย หลังจากเข้าไปดูในเว็บที่ชื่อ RC Scale Thailand ของเราแล้วเนี่ย ก็ทักไลน์มานะครับไลน์ก็คือ HD Alien นะครับ หรือว่าทักมาในข้อความในเพจ Facebook นะครับ ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ เดี๋ยวเราก็จะส่ง รูปเพิ่มเติมไปให้นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ